เรานัดกัน เจอเจอกัน ไปด้วยกัน ตามหาความฝันอันรื่นรม
แอบบินตามนกบิน แอบปลอมเป็นก้อนหิน แปลงร่างเป็นแมลงจักจั่น ถ้าอยากจะปีนก็ปีน แต่เราต้องมีพลัง ต้องเสริมกำลังด้วยการร้องเพลง เด็กสนจนเทวดา บนฟ้ายังกลุ้มใจ ส่งดาวประกายสุขใส ไว้ในใจเด็ก หากหัวใจยังงามตราฟ้าครามยังดีเรามี ทุ่งแสงตะวัน ค่ำคืนพลีดาว เช้ามีตะวัน ตราบใดโลกมีคนหวานฝัน ดาวสดใสเด็กสวยงาม
คนไทยเราพึ่งตัวเองมาตั้งแต่โบราณแล้วนะคะ ด้วยการทำการเกษตรนะคะ บางคนอาจจะทำสวนทำไร่ทำนา แล้วแต่ว่าสภาพแวดล้อมที่อยู่นั้นเป็นอย่างไรนะคะ ตอนนี้พอโลกเจริญขึ้น บ้านเมืองเจริญขึ้น กลายเป็นว่าชีวิตเรียบง่าย อย่างเช่นชีวิตชาวสวน เป็นของหาชมได้ยากแล้วล่ะค่ะ ยากถึงขั้นมีบริษัททัวร์แห่งหนึ่งนะคะ ของจังหวัดภูเก็ต จัดทัวร์เที่ยวชมสวน แล้วก็ดูชีวิตชาวสวนค่ะ ถือเป็นการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์เหมือนกันนะคะ เพราะว่าแทนที่จะให้นักท่องเที่ยวหรือการท่องเที่ยวเนี่ยรุกรานยึดครองพื้นที่ของชาวบ้าน ก็ให้นักท่องเที่ยวไปเที่ยวชมพืชผักพื้นบ้าน แล้วก็เรียนรู้วิถีชีวิตของชาวบ้านด้วย เดี๋ยวเราจะไปรู้จักกับเด็กชายกุ้ง เป็นลูกของชาวสวนค่ะ ก็จะพาไปดูว่าชาวต่างชาติไปเที่ยวสวนเขาไปทำอะไรกันบ้าง และหลังจากนั้นนะคะ กลับมาที่กรุงเทพ เราจะมีของฝากจากสวนมะพร้าวค่ะ ใบมะพร้าวหรือที่เรียกกันว่าทางมะพร้าวนั้นทำของเล่นได้ แล้วก็เป็นรายได้ที่ดีด้วย สักครู่เดี๋ยวเริ่มต้นกันที่ภูเก็ตนะคะ
Krydderierne, men familierne, de laver selv, og restaurant.
เขาพูดว่าฮอด
ซึ่งแปลว่า
เผ็ด
เผ็ดโอ้ยเผ็ดร้อนอะไรอย่างนั้นใช่ไหม
สนับสนุนโดยน้ำมันบางจาก โตโยต้า บุญรอดบริวเวอรี่จำกัด
โลกกัน เก็บลูกกล้วยก่อนเว้ย อีกตรงดู บัวมิดมา แล้วก็ตัดตรง ตรงนี้เลย
ชาวบ้านแถบเทือกเขานาคเกิด
อ่าเสร็จ
มีรายได้จากสวนยางและสวนผลไม้ค่ะ พื้นที่ใกล้ๆบ้านก็ปลูกผักไว้กินไว้ใช้เอง
ไป
เด็กชายกุ้งเป็นน้องของเอ
เอ๊ะไปเอาดูนะไปเอาเลยไป
ส่วนพี่โบเป็นลูกพี่ลูกน้องกัน ชวนกันมาเก็บเครื่องแกง เอาไปให้แม่ของโบค่ะ
เอา
ลงจากสวนข้ามถนนก็ถึงบ้านแล้ว ใครๆก็รู้จักบ้านของพี่สมหมายค่ะ เพราะบริษัทท่องเที่ยวจัดให้ลูกทัวร์แวะมาอยู่เป็นประจำ
ดึงเริ่ม ตัด บูบูคนดึงมันตัด
พี่หมายแล้วเราต้องเตรียมตัวอะไรบ้างอ่ะฝรั่งเข้ามานี่ค่ะ
ต้องเตรียมตัวรับแขกด้วย แล้วก็เตรียมตัวทำกับข้าวให้แขกทาน แล้วก็ทำ ตำเครื่อง เขาอยากรู้ค่ะ เขาอยากทราบว่า เวลาเราตำเครื่องให้ฝรั่งชิมเนี่ย เขาอยากรู้ว่าใส่อะไรต่อใส่อะไร ถ้าเราไม่เตรียมนี่ฝรั่งเขา จะไม่ชิม เขาไม่รู้ว่าเรานี่ใส่อะไรใส่อะไรลงไป
ไม่งั้นเขาไม่กล้าลองกินเหรอคะ เห็นเด็กๆบอกว่าของกินที่บ้านหรือว่าบางทีที่จะเอามารับแขกฝรั่งนี่เราก็หาแถวนี้ด้วย
พวก กล้วยป่า แล้วก็ มะละกอ แล้วก็สตอ ลูกเนียง
เข้ามากันบ่อยไหมคะน้องกุ้ง
มาบ่อย มาทาง บน มาบนเสร็จถึงเขาก็จะพาไปเที่ยวป่า
แล้วเราจะรู้ได้ยังไงล่ะคะว่านักท่องเที่ยวกำลังมาแล้วจะถึงแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
ได้ยินเสียงรถจากข้างบน
กุ้งบอกว่าตอนนี้นักท่องเที่ยวชมสวนผลไม้อยู่ค่ะ อีกเกือบชั่วโมงถึงจะมาที่บ้าน โบกับเอช่วยทำกับข้าว ส่วนกุ้งจะพาไปดูคณะทัวร์ค่ะ เดินข้ามเนินมาก็ถึงค่ะ มีทางเดินหลายทาง กุ้งจะพาตามรอยทางที่นักท่องเที่ยวไปนะคะ
ต้นทุเรียน
นี่ก็
ต้นทุเรียนเหมือนกัน
อืม งั้นก็ให้ทายว่าไอ้นี่ก็คือทุเรียนเหมือนกัน
อันนี้ทุเรียนที่หล่นเจ้าของเก็บมากอง
แล้วเขาก็จะเก็บเอาไปกินใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วสวนนี้เป็นสวนของใครอ่ะ
ส่วนนี้เขาเป็นญาติกับปู่
เป็นลูกพี่ลูกน้องกัน อืม
ครับ
แล้วก็เขาอนุญาตให้เดินไปเดินมาอย่างเงี้ยเหรอคะ โอ้ แล้วก็เข้ามาในสวนเขามีกฎข้อห้ามอะไรบ้างล่ะ
เขามีกฎข้อห้าม ห้ามถลึงถลาย ห้ามขโมย ซ่อง ห้าม ห้ามอย่าย้ายใครมารบกวน
อืม แบบไหนที่เขาถือว่าการรบกวนล่ะคะ
การรบกวนแบบมี มีไกด์หรือมีแขกมารบกวนและทำให้ของเสียหาย
อ๋อ ถ้าอย่างนั้นเขาจะถือว่าไม่ดีใช่ไหมคะ
ครับ
แต่ว่ามาขอเดินดูเฉยๆอย่างนี้ได้ใช่ไหม
ได้ครับ
อืม แล้วตอนนี้พวกนักท่องเที่ยวเข้าไปถึงไหนกันแล้วคะเนี่ย จะเป็นอะไรอ่ะ
อืม จะเป็นพวกผลไม้
ชาวบ้านปลูกสวนไว้ติดๆกันค่ะ มีทั้งผลไม้และพืชผักพื้นบ้าน เก็บขายกันมาหลายชั่วอายุคน ตอนนี้มีรายได้เสริมจากการท่องเที่ยวด้วย กลุ่มนี้เป็นลูกทัวร์ของบริษัทสยามซาฟารีค่ะ จัดให้เที่ยวเชิงอนุรักษ์ ด้วยการศึกษาพืชพันธุ์พื้นบ้าน และวิถีชีวิตของคนใต้ กำลังสนใจลูกหยีค่ะ
This yee is very sweet. This the tree from the yee. yee. Just to try it. Yeah, good. You see the the, the local people, they not understand very well for the the preserve, you know, for the preserve
แต่ละ ครั้งจะเดินกันไป เรื่อยๆเกือบ ชั่วโมง มีดอกไม้ ต้นไม้หลากชนิดอยู่ตลอดทาง
the nature or the environment. They cut the rope. In Thailand, we have to call the yan lipo, lipo, you know, yan lipo. You know, in Thailand, we use to the factory, you know, for the for the make the anything very very strong, you know, lipo.
ลูกทัวร์ส่วนใหญ่เป็นชาวต่าง
But this one, the,
ชาติ ค่ะ
I think they're too young.
กลุ่มนี้มาจากแถบส แกนดิเนเวี
Long time ago in the Thai village, the local people, they use the screw palm.
ย มาท่องเที่ยว เชิงอนุรักษ์ ทั้งทีไม่ได้ รู้จักเฉพาะพัน ไม้หรอกนะคะ
Long time ago, you wait.
ต้องเรียนรู้วัฒนธรรมแบบไทยๆด้วย
สวัสดีค่ะ You have to say สวัสดีค่ะ and you don't forget to put our hand to get, get together, make a while like this. And you have to say สวัสดีค่ะ อ่าสวัสดีค่ะ And uh, for the gentleman, different. For the gentleman, you have to say สวัสดีครับ Okay. How you say thank you?
ขอบคุณค่ะ
Yeah.
กุ้งรู้เส้นทางดีค่ะ ตามมาดูนักท่องเที่ยวอยู่บ่อยๆ
พี่ไข่นำหน้า
พี่ไข่เป็นใครล่ะคะ
พี่ไข่เป็นไกด์ลงลงมาก็แขก
กี่คนคะ
สิบสามคน
Uh, silk, silk spider, silk,
ใกล้ถึงทางออกแล้ว ค่ะ
silk spider.
กุ้งต้องรีบไปบอกป้าหมายว่านักท่องเที่ยวจะมากันแล้ว
A, a little bit more, okay. Pass. You have to smell.
ก็ดมใบมะกรูด เอาตะไคร้ให้ฝรั่งดู ฝรั่งดูแล้วขมิ้นขิงข่า
ต้องตำให้ดูค่ะ ว่าแกงที่ทำไว้มีส่วนผสมอะไรบ้าง
Come here, here close and to smell the Thai curry.
จะได้ชิมได้ อย่างสนิท ใจ
They actually in the in the city, you know, they have the machine or motor, you know, too easy.
ทำไมฝรั่งเขาถึงสนใจดูครกดูสากพวกนี้ล่ะคะ
Like this, strong.
เพราะว่าประเทศของเขาไม่มี เขาสนใจ เครื่อง
Prøv at dufte en gang. Det er rigtig lækkert.
อ่ะนิดหน่อย
Det er vores frokost. Ja.
ปรุงรสจัดเหมือนที่กินกันอยู่ทุกมื้อค่ะ เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้ชิมรสชาติพื้นบ้านแท้ๆ
Laver deres karry på, ikke?
เลย
Der er mange, de spørger, kan man ikke købe krydderierne? Men familierne, de laver selv, og restauranterne laver også selv deres egen karry.
คือเสร็จแล้วเขาก็วิ่งไปกินน้ำ
แล้วก็พูดว่า
เขาพูดว่าฮอด
ซึ่งแปลว่า
เผ็ด
เผ็ด โอ้ยเผ็ดร้อนอะไรอย่างนั้นใช่ไหม
ครับ
Kaj, kaj.
Pardon? We, you have to try before the Thai curry in the restaurant in, in at your hotel,
แต่คนที่ ชอบก็มีนะคะ คนที่ติดใจขอชิม
but in the local house here different.
อีก
Mm.
Di- the di- di- different taste. Uh. When you have the rain before morning, all skin too wet. When you tap the the bark,
อุตส่าห์มาเยือนถึง ถิ่นคนใต้ ก็ต้องรู้จักวิธีการกรีดยางกัน
uh, latex run away.
หน่อยละค่ะ
Uh, thirty rubber tree, only one kilo.
พี่ไก่ กำลังบอก
One, two,
ไกด์
three o'clock,
เออ
ตัดยา
four o'clock, my eating, anything finish, and about
ตอกบอก แขก ว่าตัดยาง
five o'clock,
สี่ตี สี่
my go back again to the rubber tree plantation for the collect,
ตีสี่แล้ว เสร็จก็พี่ไข่ก็
for the collect the latex
ตัด
go to the hut
ตัดยาง นี่ถ้าตัด
for to the make the rubber sheet.
ไม่ดีจะเป็นยังไง
ตัดไม่ดี น้ำไม่ออก
แสดงว่าต้นยางต้นนี้จริงๆแล้วไม่ได้ตัดไว้สำหรับเอาไปขาย
Yeah.
ให้เขาไปเลย
<laughs> ยกให้เลยเอาไว้สาธิตให้ฝรั่งใช่ไหมคะ
ครับ
And also when the rubber tree uh, until thirty-five year old, you know.
พอดูตัดยางเสร็จก็ไปดูทำยางเหรอ
ครับ
แล้วหนูทำเป็นเปล่า
ทำเป็น
จริงอะ
จริง
ทำยางเป็นจริงเหรอเอ
Finish, make the mat, you put in the sun, uh, put in the, the machine two times.
เด็กๆชอบไหมให้ฝรั่งมาเที่ยวมาดู
ชอบแต่ถ้ามารบกวนไม่ให้ชอบ
อืม
มั่ว
<laughs> ถ้าคนเยอะเกินไปใช่ไหม
ครับ มั่ว
อืม มั่วยังไงอะมันเป็นยังไงยกตัวอย่างหน่อยสิ
มั่ว ยกตัวอย่าง ล้วนของที่ของที่เราไม่ให้หยิบจะหยิบขึ้นมา
อืม
เสียหาย
อืมส่วนมากเขาจะสงสัยอะไรอ่ะ
สงสัย น้ำยางทำไมเป็นแผ่น
เอาน้ำยาง
ใส่ถุง
ใส่ถุงแล้วก็ใส่น้ำส้มแล้วก็กวนกวน
เออ
กวนให้มันเข้าแล้วก็ตั้งไว้
แล้ว
ทำไปไป
ยกไปเหยียบ
ไปเหยียบ
เหยียบให้เบนๆแล้ว
โอ้ยตอนนั้นน่ะฝรั่งน่าจะชอบเนาะตอนเหยียบเหยียบเหยียบเนี่ย
พอเหยียบเสร็จ
เหยียบเสร็จถึงเข้าจักร
แล้วก็พาเข้าจักร
พี่นกเห็นพ่อกับแม่ก็รีดยางทำอะไรจริงๆเลยตรงนั้นแต่ว่าตอนนี้นะขายแค่เล่าๆให้ฟังทำไมเขาถึงไม่ได้ดูตอนทำล่ะคะ
ว่าเราทำเสร็จแล้วมาไม่ทัน
ก็เลยอดดูของจริงเลยอืม
Where they were darker, very dark. Uh, is that the quality?
ซักถามพูดคุยกันจนเข้าใจก็ได้
Yes, uh, very dark you see before maybe the
เวลาลาเจ้าของบ้านค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับเออขอบคุณครับโอเคมา thank you see you.
กุ้งบอกว่ามีนักท่องเที่ยวมาวันละ สองรอบค่ะ
From here we will ride about
รออีกทีก็ตอนบ่าย
แล้วปกติเด็กๆจะรู้เหรอว่าทุเรียนต้นไหนอร่อยไม่อร่อย
ระหว่างนี้ ชวนชิมทุเรียนพื้นบ้านก่อนค่ะ
รู้
จริงอะ
ครับ
และนี่คือต้นไหน
นี่คือต้นสาวเล็ก ตั้งชื่อมาตั้งแต่กำเนิด
เสาเล็ก
ต้นเล็กแต่มีลูกดก
เหรอ
ครับ
มีหลายต้นไหมคะ
ต้นเดียว
มีต้นเดียวแล้วต้นอื่นๆล่ะมันมีพันธุ์อะไรล่ะคะ
มี เขียวเสวยเยอะที่สุด
อืมเขียวเสวยมันเป็นยังไงคะลักษณะลูกมันอะ
ลูกมันกลม ลูกออกเขียวๆพอหล่นลงมาก็เขียวอยู่เหมือนเดิม
อืม
พันกล้วย
พันธุ์กล้วย ทุเรียนพันธุ์กล้วย
ครับ
รูปร่างมันเหมือนกล้วยเหรอคะ
ลูกรากมันเหมือนกล้วย ยาวเหมือนกล้วย
อืมแล้วสีมันล่ะ
สีมันออก เหลืองเหลืองอ่อน
แล้วหนูชอบอันไหนที่สุดคะ
สาวเล็ก
<laughs> พี่นกก็เลยได้กินสาวเล็กเลยนี่สวนบนควนกับสวนข้างล่างต่างกันยังไงคะ
สวนของเราต่างกัน สวนของเรามีหลายชนิด มี มียาง มีกล้วย มีทุเรียน มีขนุน
มีสตอ
มีสตอ สวนเขา มี อย่างเดียว
ปลูกยางอย่างเดียวเลย
ปลูกยางอย่างเดียว
ที่มีฝรั่งมีคนมาเที่ยวมาขอดูสวนของเราเนี่ยเด็กๆรู้สึกยังไงอะคะ
ภูมิใจ เพราะ สวนเรามี ของที่เขาอยากจะชมหลายชนิด
ไหนๆ ไอ้นี่ก็คือพันธุ์อะไรนะอ่ะดูอีกทีหนึ่ง กล้วย การท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์แบบนี้นอกจากทำให้นักเดินทางรู้สึกว่าการเดินทางนั้นมีคุณค่าความหมายแล้วนะคะยังทำให้ทั้งผู้เย้าและผู้เยือนมีความเข้าอกเข้าใจแล้วก็รู้จักกันมากขึ้นด้วยสำหรับน้องกุ้งเองนอกจากได้กินได้ใช้ประโยชน์จากสวนแล้วยังมีรายได้เสริมจากการท่องเที่ยวด้วยแต่ที่สำคัญที่สุดก็คือความภาคภูมิใจในท้องถิ่นของตัวเองนะคะเด็กๆก็ได้ช่วยงานด้วยไม่ใช่แต่น้องกุ้งภูเก็ตละค่ะเด็กกรุงเทพก็ช่วยงานเหมือนกันเดี๋ยวจะไปรู้จักน้องส้มนะคะเขาทำของเล่นจากทางมะพร้าวหรือว่าใบมะพร้าวไม่ได้เล่นอย่างเดียวละค่ะเป็นรายได้ที่ดีด้วยสักครู่นะคะ เสร็จแล้ว ไหนวิจารณ์หน่อยตั๊กแตนตัวนี้
สนับสนุนโดยธนาคารกรุงไทย
ของเล่นจากสวนหายากขึ้นทุกวันค่ะ พอๆกับพื้นที่สีเขียวในกรุงเทพที่ลดลงอย่างรวดเร็ว ตั๊กแตนใบไม้เลยกลายเป็นของแปลก เป็นตัวแทนแห่งความสดชื่นในเมืองคอนกรีตอย่างกรุงเทพ ไม่ได้มีให้ซื้อทุกวันหรอกนะคะ เพราะว่ากรุงเทพแทบจะไม่มีใบมะพร้าวให้เก็บมาสานแล้ว วันไหนไม่ได้ขายหรือขายหมดเร็ว คุณตาลิฟกับหลานๆ ก็จะไปช่วยกันหาใบมะพร้าว คุณทวีศักดิ์เป็นพ่อของส้มคนเสื้อแดงค่ะ และเป็นพ่อของกอล์ฟ ส่วนคนเล็กสุดคือต้อ เป็นลูกพี่ลูกน้องกันค่ะ เดินหาต้นมะพร้าวในเมืองกรุง ทั้งร้อนทั้งเหนื่อย แต่ก็ต้องทนค่ะ ลัดเลาะจากบ้านแถวห้วยขวางมาเกือบจะชั่วโมงแล้ว เพิ่งจะเจอต้นมะพร้าวที่จะตัดได้ พ่อของส้มใช้มือเท้าเปล่า ปีนจนชำนาญแล้วค่ะ เลือกทางใหญ่ๆ และที่อ่อนๆ สักสองสามทางก็พอ เดี๋ยวจะช่วยกันตัด เอาแต่ก้านกับใบ ส้มบอกว่าวันนี้โชคดีค่ะ บางวันหาทั้งวันก็ยังไม่ได้ ต้องไปขอซื้อตามสวนแถวชานเมือง แต่หน้าฝนอย่างนี้ ฝนตกน้ำท่วม งูก็ชุม ต้องหาเก็บกันกลางกรุงไปเรื่อยๆ กว่าจะถึงบ้านก็มืดค่ำโน่นละค่ะ พรุ่งนี้ส้มกับน้องๆ จะช่วยกันสานตั๊กแตนกันแต่เช้า ตอนที่เห็นตั๊กแตนครั้งแรกนะรู้สึกว่ามันยากยากจนเด็กๆไม่นึกว่าเด็กๆจะทำได้ล่ะ
ดู ดู ดูยายก็ให้แม่สอนให้
สานช่วงตัวก่อนนะคะ ส้มบอกว่าเป็นส่วนที่หัดทำยากที่สุด แต่ตอนนี้ชำนาญแล้วค่ะ
มีใส่ปีกใส่ปีกปีก เอานี่ลง
เสร็จแล้วก็พับใบมะพร้าวทบเป็นสามเหลี่ยม นี่คือส่วนหัวค่ะ ไหนขอดูหน่อยสิ ถ้าพี่นกจะเริ่มหัดพี่นกต้องเริ่มจากตอนไหนก่อนล่ะคะที่ง่ายที่สุดอะ
สานท้องมันแล้วก็สานหัว แบ่งแบ่งครึ่งสองอันแล้วกรีด
ก็คือสลับนั่นเอง
สลับไปสลับมา
ค่ะตอนนี้ต้องระวังยังไงบ้างอะมันถึงจะออกมาดีอะ
ให้มันแน่นๆดึงให้แน่นๆเนี่ยก็เสร็จแล้วใกล้เสร็จ
อืม
ม้วนตรงหางมัน
ต้องม้วนให้เรียวจับให้แน่น ไม่อย่างนั้นจะหลุดได้ง่ายค่ะ
เสร็จแล้ว ไหนวิจารณ์หน่อยตั๊กแตนตัวนี้
สวย
<laughs> ไม่ได้เข้าข้างตัวเองเลยนะ
หางมันยาว
แล้วนี่เราเรียกตั๊กแตนอะไรดีคุณป้า
ตั๊กแตนยาขนค่ะ
โอ้ใช้ได้มีอยู่ในสารบบค่ะ
เปรียบเทียบก็เปรียบเทียบก็เหมือนตั๊กแตนนะคะแต่ว่ามันเป็นตั๊กแตนใบไม้เท่านั้นเองนะคะ
แล้วเทียบกับเจ้าตัวนี้เป็นตั๊กแตนอะไรคะ
มันก็ตั๊กแตนยากกินที่มันไอเหมือนเหมือนกับตั๊กแตนปาตังก้าอะเนาะ
ยายปิ่นเป็นลูกชาวสวนฝั่งธนบุรีค่ะ รู้จักและหัดทำตั๊กแตนใบไม้มาตั้งแต่เด็กๆ
หญ้าแหวหมูเนี่ยตั๊กแตนหัวแหลมๆมันจะกิน
และถ้าหญ้าหญ้าแพรกล่ะคะ
หญ้าแพรกนี่ก็ไอไอไอพวกบินบือๆเนี่ยไออย่างนี้มันมันชอบกินค่ะ
ค่ะน้องส้ม แล้วน้องส้มเคยเห็นไหมตั๊กแตนตัวจริงอะ
ตรงตลาดตรงข้างข้างหลังตรงนู้นมี
เป็นตั๊กแตนที่เข้ามาทอดกินหรือเปล่าคะหรือตั๊กแตนเป็นๆส้มบอกว่าทางมะพร้าวเดี๋ยวนี้หายากขึ้นเรื่อยๆเหรอคะ
ๆตั๊กแตนเป็น
ไม่มีแล้วค่ะมันไม่มีจริงๆก็ต้องไปไกลจะต้องไปซื้อเขา
ทำไมเวลาเราไปซื้อทางมะพร้าวเห็นบางคนเขาก็ไม่อยากขายให้อะค่ะยอดมะพร้าวอะค่ะ
เขาไม่อยากจะขายก็ มันมีลูกค้าไงล่ะคะ
แล้วคนนี้ล่ะที่เลยทำปลาไปกับเขาด้วย
ปิ้งปลา เอาปลาปิ้ง
ตอนนี้เราได้ประมาณกี่ตัวแล้วเนี่ยคุณลุง
สานกันทีสองร้อยกว่าตัวค่ะเสร็จแล้วคุณตาต้องรีบเอาไปขายเลยตั๊กแตนจะได้สดใหม่ ส้มกับน้องไม่ต้องไปช่วยขายเอาใบมะพร้าวมาสานเล่นค่ะ
หาอะไรหนักๆถ่วงมันดีกว่า
พอแล้ว มันจะจมสักปอ
แล้วจนถึงตอนนี้ตกลงก๊อฟสอนทำปลาเป็นหรือยัง
ยังไม่เป็น
ได้นิดหน่อย ต้องอาศัยกำลังใจเยอะหน่อย
อาศัยพี่
พี่อะไร
พี่ส่ง
หนูอยากจะเอาทางมะพร้าวมาทำเป็นอะไรบ้าง
อยากสานเป็นบ้าน เป็นโทรทัศน์ เป็นตะกร้า ดูตะกร้าเป็นกระเป๋าตังค์ ก็เป็นต้นไม้
ทำไมมันลอยตุ๊บป่องอย่างนั้นล่ะคะ
คนชอบทิ้งขยะลงในคลองก็อย่างนี้แหละปลาก็ต้องตายอย่างนี้แหละ ห้าตัว
ไหน
ส้มกอล์ฟและต้อช่วยทำงานด้วยความสนุก เพราะได้คิดประดิษฐ์ของเล่นใบไม้ ได้ทั้งรายได้และวิชาชีพติดตัว
มันไม่ใช่ปลา
แต่เด็กๆก็ไม่แน่ใจนักค่ะว่า ของเล่นจากสวนแบบนี้
แล้วนี่อะไรเตรียมไปขายบ้างเหรอ
จะมีให้ทำให้เห็นกันอีกนานแค่ไหน
จริงเหรอไปขายที่ไหน อ่าลองดู
ตั๊กแตนทางมะพร้าวทำจากใบมะพร้าวนะคะ แต่ว่าเหมือนกับมีชีวิตเลยค่ะ เพราะว่านี่นะคะ เก็บไว้สัก สองสาม วัน จากสีเขียวก็จะเปลี่ยนสีกลายเป็นสีน้ำตาล ส้มบอกว่าถ้าไม่อยากให้เปลี่ยนสีตอนได้มาสดๆเนี่ยให้แช่น้ำไว้ค่ะ จะเขียวสดได้ตั้งสองอาทิตย์นะคะ แล้วก็จะกลายเป็นสีน้ำตาลแบบนี้นะคะ นี่เป็นของฝากจากส้ม ส่วนของฝากจากทุ่งแสงตะวันก็คือ วันที่ เก้า พฤศจิกายนนี้จะมีการจัดคอนเสิร์ตทุ่งแสงตะวัน แต่เป็นรูปแบบใหม่นะคะ เราเรียกกันว่าทุ่งแสงตะวันสัญจร อยากจะทราบรายละเอียดอื่นๆ ติดต่อที่ป่าใหญ่ครีเอชั่นนะคะ ห้าหนึ่งสาม หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ แปด ต่อ สามศูนย์หก มีที่อยู่ท้ายรายการ พบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ
สุริยาเป็นคนลากปู่ กัดฟันสู้ลากปู่จนตาย คิดไม่ไหวยังไม่หายสะอื้นนอนดึกดื่นกลืนกินน้ำตา คิดไปมาผมจะ